เราทุกคนตอนนี้อยู่กับ map ใดแบบหนึ่งนะซึ่ง map นี้ ผมถ้าจำไม่ผิดนะมันสร้างตอน 2023 นะเดือนหนึ่งนี่แหละซึ่งเป็นถ้ามันเป็นอย่างนั้นแปลว่าแบบนี้ที่สร้างมาประมาณ1เดือนซึ่ง เมื่อวานผมเพิ่งได้เล่นแบบนี้นะซึ่งผมได้เล่นไปเป็นเวลาประมาณนิดหน่อยใช่นะซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเล่นแบบนี้แบบเบื้องต้นเว้ยซึ่งแบบเนี้ย ผมแนะนำให้พวกเอง rebirth เลยเพราะว่าแบบเนี้ยยิ่ง rebirth ยิ่งโหดดูดิคือ rebirth แป๊บเดียวอะดูนะคือแบบ เห็นไหมกดแป๊บเดียวคือขึ้นรัวๆแล้วนะครับ นี่ ซึ่งใน map เนี้ยมันมี2อย่างเว้ย monster นะครับพอเรียกว่า monster แล้วกันนะ ไอตัวเนี้ย วิธีการได้ monster ใช่ไหมคือการ ตีพวกนี้นะครับ ถ้าเราตีพวกนี้ใช่ไหมเราก็จะได้ของ drop เว้ยเห็นไหมมันจะขึ้นด้านบนเห็นไหม common เนี้ยอะไรครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือสัตว์เลี้ยงครับ นี่นะสัตว์เลี้ยงก็จะขายแยกอีกอย่างอีกทีนะทุกคนดูไหม สัตว์เลี้ยงกับ monster คนละอย่างนะสัตว์เลี้ยงกับลูกกระจอกอะเขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงกับลูกกระจอกแล้วกัน ซึ่งแบบนี้มี teleport นะก็ เติมนะ แบบเนี้ยมี map อยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9มีอยู่ทั้งหมด9ด่านซึ่ง แบบเนี้ยยากนะ เพราะว่าผมเล่นไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถไปด่านที่3ได้แล้วนะ ซึ่งแบบเนี้ยมีเครื่องรับ shiny นะทุกคน ก็การเล่นคร่าวๆน่าจะมีประมาณนี้นะแล้วก็มันมีบูธด้วยนะทุกคนซึ่งบูธก็เอามาจากถ้วยรางวัลนะเห็นไหมมันก็จะมีภารกิจบอกนะนี่ ซึ่งวิธีการใช้บูธใช่ไหมใช้ยังไงนะครับผมก็ไม่รู้นะแต่กดที่ร้านค้านะครับกดที่บูธครับนี่แหละนะครับกดใช้ตรงบูธเลยนะทุกคนซึ่งแบบนี้มีโค้ดด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกโค้ดคืออะไรนะ อะไรอะ trade ฮะ แบบนี้สามารถ trade กันได้หรอ เดี๋ยวผมจะลอง trade กับเพื่อนในเกมผมดูนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเพื่อนในเกมผมจะรับ ไม่ได้ผมไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนในเกมของผมจะรับ trade หรือเปล่านะเนี่ย ดูดินะครับ เหมือนจะไม่รับนะทุกคน เห็นไหมทุกคนอึดนะเนี่ยทำไปเล่นไปก็อึดนะ ดูดิผมตีแทบไม่เข้าเลยอ่ะ ขนาดพลังผมมี600ครับเอ้ย60คิวเอ้ย60ทีครับไม่ใช่คิวเอ้ย เริ่มหลอนละนะเห็นไหมเราก็จะได้ monster ขึ้นมานะครับ นี่แล้วก็ monster ของเราสามารถรวมร่างกันได้นะแบบนี้นะทุกคน รวมร่างขั้นสูงสุดก็คือขั้นสีรุ้งนะเห็นไหมสีรุ้งนี่คือขั้นสูงสุดแล้วนะทุกคน EQ ไปเลยนะครับ นี่ สัตว์เลี้ยงจะทำหน้าที่กับ สัตว์เลี้ยงอะทุกคนจะทำหน้าที่คูณ ตัวพวกนี้นะครับทุกคน เพราะไอตัวพวกนี้มีหน้าที่ บวกกันนะ อ่ะผมสมมตินะเอาสี่เอาสมมติว่ามีสี่ตัวนะบวกมีสี่ตัวนะมันแล้วมันคูณหนึ่งนะแปลว่า คูณสี่นะ ถ้ามันมี สองถ้ามันมีนะสี่ตัวพลังสองนะครับก็จะกลายเป็น หกนะครับเอ้ย แปดนะครับคือมันไม่ได้คูณนะมันไม่ได้คูณนะมันแค่มาบวกกันเฉยๆ แล้วก็เอาพอได้แปดแล้วก็เอามาคูณกับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ก็ เกมมีประมาณนี้แหละเว้ยดูดิทุกคนเขายังไม่รับเทรดผมอีกอ่ะ ทำไมเขาไม่รับเทรดวะ เนี่ย ผมอุตส่าห์จะให้สัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ย หรือว่าสัตว์เลี้ยงผมกากปะเขาเลยไม่เอา <laughs> ไม่รู้ดิ เว้ย รับเทรดนะสิดูดิดูดิ <laughs> เฮ้ยแบบนี้เทรดได้แบบนี้เทรดได้ก็ดีนะทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้ทุกคนเพราะฉะนั้นไว้เจอกัน